สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ โอ้ย เบิ่งอัน ลมพัดเย็นๆค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาดเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆก็มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆเด้อค่ะเด้อ มา ผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟกับเอื้อยค่ะ กาแฟดำหอมๆ สวนหลังเฮือนนะจ้า พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ หอมชื่นใจ เอานกแก้วคือบ่เห็นมา มื้ออัน ส่วนมากเพิ่นสิมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมที่เอื้อยนั่งนี่ มันมีต้นไม้เขียวๆตรงนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นมา ปกติเพิ่นสิมาเด้อค่ะ เมื่อวานนี้มาอยู่บักเหิงค่ะ นกก็ได้ มาตั้งแต่เช้า หรือว่ามาแล้วเอื้อยบ่เห็นก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ มากินกาแฟกันค่ะ กาแฟหอมๆ พุ้น แฟนเอื้อยตุ๊กตาทำงานละ <laughs> เมื่อวานนี้ไปซื้ออุปกรณ์มาค่ะ มื้อนี้ก็เลยพากัน ตอนนี้อยู่เฮือนอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็บ่แน่อาจสิ ถ้าว่าตอนบ่ายๆ ถ้าว่าบ่ขี้คร้านก็พากันนาไปเรือ เบิ่งซะก่อนค่ะ ฝนเพิ่นมาตกแด่ แดดออกแด่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นอากาศดีค่ะ แต่ว่าถ้าฝนตกก็มันก็แฉะว่างั้นเถอะค่ะ เมื่อวานขากลับบ้านก็เลยไปซื้ออุปกรณ์นั้นนำร้านมา แฟนเอื้อยก็เริ่มทำงานแล้ว แล้วตุ๊กตาก็น่ะไปออก อันกินกาแฟแล้วก็น่ะไปจ่ายของหน่อยนึงค่ะ แถวบ้านนี่ ไปซื้อหั้นซื้อนี่เข้าบ้านมาแล้วก็เบิ่งว่า แฟนเอื้อยเพิ่นน่ะเอ็ดสิเหลือเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็พากันอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็นเพราะว่าลางเทื่อก็มื้อนี้พักซะก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เอ็ดงานเยอะเด้อค่ะ อยู่นำเรือ เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ มันก็ข้างในก็เท่าไหร่แล้วค่ะ เอื้อยว่า เก็บของเนาะค่ะเนาะ เก็บของไปถิ่มทำความสะอาดแม่นบ่คะ แต่งเติมตบแต่งใหม่ก็ประมาณสัก 50% ก็ข้างใน แต่ว่ายังบ่แล้วเด้อข้างใน ก็ยังอีกเยอะ ต้องรออุปกรณ์จากอันทางร้านที่เพิ่นสั่ง เพิ่นยังบ่ฮอด อย่างพวกกระจกอันแต่เสียค่ะ มันต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแฟนเอื้อยมันก็แต่ง อันที่ว่าน่ะ อันถ้ามาก็ใส่สิค่ะ แล้วก็เหลืออันติดฝาติดเตยก็เยอะอยู่เด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็ทำได้ห้องทางหน้าห้องหนึ่ง ติดพื้นเมื่อวานสองคนกับแฟน ทำแล้วก็ดีค่ะ มันสะอาดสะอ้านตาเนาะค่ะเนาะ พรมก็รื้อออกหมดเลยค่ะ เพราะเจ้าของเก่าเพิ่นปูพรมเด้อ เพิ่นบ่มัก อันว่ามันมีฝุ่น ว่าตรงๆ เพิ่นบ่ชอบ เพิ่นชอบที่ว่ามันเอ็ดทำความสะอาดง่ายซี้ค่ะ ก็เลยมันรื้อ รื้อแล้วก็เมื่อวานก็เอามานำรถแล้วก็ไปถิ่มค่ะ ก็งานก็ยังเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่ามันแต่งข้างในแล้วก็ข้างนอกก็อีกเด้อค่ะ ข้างนอกก็ยังจะต้องมารื้อเอ็ดหั้นเอ็ดนี่อีก ทาส่งทาสีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอ็ดพร้อมกัน เอ็ดไปทีละหน่อย ก็ดีคือกันค่ะ ได้มีงานทำกันสองคนผัวเมีย เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ไปนำกันตลอดเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ถ้าบ่ไปมันอีโตนกันเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเฮอแฟนไปผู้เดียวมันก็กะไหลเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเอื้อยสิไปนำแล้วก็ช่วยหยิบหั้นหยิบนี้เหอะ มากินกาแฟซะก่อน เว้าไปเต็กเอื้อยก็ได้ มีแฮง มีแฮงค่ะ ลมพัดเย็นๆ ซะ สดชื่นขนาดเด้อจ้ะเด้อ อันที่เว้านี่ มีแฮงอีหลีเด้อค่ะ อากาศดีขนาดเลยทางยุโรปช่วงนี้ ถ้าว่ามันบ่ฮ้อนเยอะเกินไป แต่ว่าเห็นอีกมื้อสองมื้อนี้สิว่าเป็นอากาศ 30 กว่าองศา สำหรับทางพี้ก็ฮ้อนเด้อค่ะ ก็เห็นอันคนใส่อันเสื้อผ้าอันสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ สาววัยรุ่นก็ บ่วัยรุ่นก็ใส่ล่ะค่ะ เอื้อยก็ใส่คือกัน ก็ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อสปาเกตตี้เนาะค่ะเนาะ ที่มันมีแต่อันเนี้ยนะคะ เยอะแล้วก็เดินแล้วค่ะ ม่วน เห็นแล้วก็เพลินดีแล้วค่ะ มีความสุข ปั่นจักรยานเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็นะ เดินออกกำลังกายค่ะ มีทุกวัย ตั้งแต่เอาอันเข็นรถอันตัวเองออกมาข้างนอกเนาะค่ะ ถ้ามันอากาศดีก็ได้ ผู้เฒ่าก็ได้ ก็ไปนั่งแห้งอยู่นำตามปาร์คเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่แถวนี้มันมีปาร์คหลาย ไว้หื้อประชาชนนั่งเสียค่ะ ก็เพลินค่ะ ดอกไม้บาน เพิ่นก็ตกแต่งอย่างสวยงามเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน ลำคลองสะอาดสะอ้าน ว่างั้นเถอะค่ะ เป็ดห่านก็เพียบค่ะ มันหลาย ปลาก็หลาย แต่ไปเอ็ดแต่พันบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าเอ็ดแต่ก็ต้องมีเบอร์อันอนุญาต ถ้าบ่มีเบอร์อนุญาตโดนจับ <laughs> คนเห็นมันก็โทรแจ้งอันตำรวจบ่ฮอดอัน 10 วินาทีค่ะ <laughs> โดนหิ้วไปโรงอันพักแล้ว <laughs> ก็บ่ติกฎเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เว้าในกรณีที่ว่าทางตามเมืองเด้อค่ะเนาะ ตามตัวเมือง ถ้าตามแถวบ้านนอกก็อันนั้นก็เอื้อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็บ่มีเผอมาเบิ่งเผออันนั้น เพราะว่าก็ต่างคนต่างอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ว่ากันนะคะ อันนี้เว้าทั่วๆ ไปที่ว่าที่สังเกตเห็น ถ้าน่ะตกปลาก็ต้องมีเบอร์อันอนุญาตตกปลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็นั่งกันเป็นแถวเด้อค่ะ ถ้าน่ะตกปลาก็นะ นั่งกันเป็นแถว รถเรือก็จอด อันเต็นท์เติ้นก็ทำสะอาดสะอ้านเด้อค่ะ บ่ได้สกปรกเด้อค่ะ บ่ได้มีเผอไปถิ่มตะเลอไว้เป็นอันขยะ บ่มีค่ะ เก็บหมดเลย ที่สังเกตนะ ถ้าบ่เก็บมันก็สกปรกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาอันพิจารณาดีๆ แล้ว ถ้าว่าไปอัน สมมุติว่าถ้าไปตกปลาเนาะค่ะเนาะ ถิ่มหั้นถิ่มนี้ไว้ก็มันก็เป็นขยะ อันนี้บ่มีเด้อค่ะ ถ้าผ่านไปนี่ก็เป็นแบบใดก็เป็นแบบนั้นค่ะ ดอกไม้บานแบบใดก็บานแบบนั้น ต้นไม้หญ้าเยอะขึ้นแบบใดก็ขึ้นแบบนั้น ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นกฎเกณฑ์ของเพิ่นว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ เอื้อยตุ๊กตาก็ไปเรือก็มีทั้งเป็ดทั้งห่านเนาะค่ะเนาะ เต็มค่ะ สะออนเพิ่น อันดูทางอยู่ดูทางกิน ลางเทื่อเป็ดอันหาอันนกเป็ดน้ำเนี่ยค่ะ หาตัวน้อยๆ เนี่ย อันกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว พ่อแม่สอนให้หาอาหารเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเพิ่นว่าอันจับปลาได้แล้วซี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นปลาซิว โตส่ำอันกิ้งก่อยซี้นะคะ ลางเทื่อก็เป็นอันกุ้งเนาะค่ะเนาะ กุ้งน้ำจืด ตัวเป๋ๆ ดำๆ นะคะ เออ เก่งค่ะ อาหารมันเยอะเลยว่าหั่น กาแฟก็หมดไปแล้วเด้อค่ะ อีกถ้วยหนึ่ง นั่งแห้งนำสวน อากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อนๆ ก็มีความสุขกันทุกคนว่างั้นเถอะปะ เอ็ดตะเลย อันทำตะเลยก็เฮอสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแม่นบ่คะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางก็เฮอปลอดภัยกันทุกครัวเรือนนะคะเด้อ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มากินกาแฟกับเอื้อย หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ มื้อนี้เอื้อยก็น่ะไปเอ็ดธุระเอื้อยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ก็น่ะลงคลิปนี้แล้วก็ รอเฮ้อมันลงแล้วก็นั่นลบออกแล้วก็เอ้ยก็น่ะไปอันทำธุระเอ้ย เอ็ดหั้นเอ็ดนี้แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีโอกาสก็น่ะมานั่งแฮงอันอากาศดี ถ้าฝนบ่ตกก็หิ้วหม้อกาแฟออกมาก็น่ะอันน่ะมานั่งแฮงอันฝอยให้ฟังค่ะ บ่ฝอยก็มานั่งจิ้งเนาะค่ะเนาะ นั่งเอาบรรยากาศแม่นบ่คะ อ่ะ โชคดีกันทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ